เอาสบายดี เอฟ ซี ของช่อง Oud ditthavong มัดสุขูสุคน วันนี้มานำเสนอ ป่นปลายอนพี่น้อง ใส่งามๆเลยเนาะ ข้าพเจ้าจะป่นเป็นโตเฮ็ดงามๆเลยมื้อนี้ทั้งแซ่บทั้งงามพร้อมพี่น้อง ใส่อันนี้ครึ่งโลพี่น้อง นี่ผักกับผักกระเดาลวกกับผักกาดยังออกอายตวดๆอยู่พี่น้อง เอ้ย ขนาดกินยังฮู้ว่าขมแล้วพี่น้องอ่ะ อุ้ย ออกอายตวดๆเลยพี่น้องเอ้ย ยอดพอดีกินพี่น้อง นี่ผักกาดซ้อม โหนะ ตัวตวดเลยพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบใจ เอฟ ซี เนาะที่เข้ามาแวะมาชมฝากกดไลค์กดแชร์นำกันพี่น้อง เมนูนำเสนอมื้อนี้ก็ถือว่าเด็ดอีกเมนูหนึ่งพี่น้อง เน้นหัวสิงไข่คือเก่าพี่น้องใส่หลายๆแล้วหัวสิงไข่ต้มจน น้ำหัวสิงไข่ออกหรือจังตักออกพี่น้องเลย เติมเกลือลงไป แก้คาวได้ดีเกลือคนลาวเขากินแล้วสะดวกสบายพี่น้อง ต้มจนน้ำฟดๆน้ำเอา น้ำหัวสิงไข่ออกแล้วเขาจึงตักหัวสิงไข่ออก นี่หลังจากคั่วแล้วพี่น้อง ล้างทางนอกทางในต้องล้างให้สะอาดพี่น้องป่านมันคาวพี่น้อง สีสันก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง โลหนึ่งหกสิบพันอยู่ทางถิ่นตมครับพี่น้อง นี่แหละสีสันออกเหลืองๆเลยพี่น้องน้ำฟดได้ใจแล้วก็ เอาปลาลงเลยบาทนี้ สูตรนี้ก็ปลามันจะบ่บ่เปื่อยเละพี่น้องคันเฮาต้มน้ำฟดๆเอาปลาลงทีเดียวนี่ มันจะปลาจะหั่นเลยพี่น้อง ฮึบ เอาสังเกตตัวปลาจะแข็งเกเด้เลยพี่น้องแล้วเราก็จังจัดแจงมันน้อยหนึงแล้วก็ กวบไปเลยให้มันหอมให้มันสุกดีๆพี่น้อง หลังจากผ่านไปพี่น้อง สิบนาที ปลาก็เริ่มฟดหม้อก็เริ่มฟดปลาก็เริ่มได้ที่แล้วพี่น้อง พยายามจัดแจงมัน เติมแก้ข้าวอีกหน่อยหนึ่งพี่น้องน้ำปลาแดก จักบ่วงหนึ่ง แก้ข้าวได้ดีพี่น้อง คันบ่มีปลาแดกก็บ่แซ่บพี่น้องภาษาอีสานเฮาแล้วแม่นบ่แซ่บละ จัดแจงปีนลวงปีนหยังมันแล้วก็ จักหน่อยก็ได้ที่แล้วพี่น้อง โอ้ยหอมปลาแดกพี่น้องเลยบ่พรรณนาเลย เสียงฟดกับยั่วน้ำลายขนาดเลย ผ่านไปอีกสิบนาทีพี่น้อง ได้ที่แล้วพี่น้องบาดนี้ เราเริ่มสิจัดแจงใส่จานไว้แล้วปรับปรุงน้ำแจ่วว่าสิเฮ็ดจั่งใด นำมาเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่ที่เด็ดอยู่นี่พี่น้อง หัวผักบัวแห้งเผา หัวผักบัวแห้งจี้ ตัวนี้จะเฮ็ดให้น้ำแจ่วมันแซ่บพี่น้อง เอามาล้างมานั่นก่อนพี่น้องเอ้ย จักหน่อยจึงค่อยเอาไปตำนำกัน นี่แหละสีสันประมาณนี้แหละพี่น้อง หลังจากเราต้มมาประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีแล้วก็จัดแจงเลยพี่น้อง จัดแจงใส่จานให้งาม เอาข้าพเจ้าขอจัดแจงก่อนพี่น้อง มันจึง บ่เสียเวลาเนาะ จัดใส่จานก่อน นี่แหละพี่น้อง หลังจากรังสรรค์มาแล้วก็สิประมาณนี้เนาะ จัดด้วยความเหมาะสมจานละ สี่ห้า ตัวพี่น้อง นี่ น้ำแจ่วมันจะเข้มข้นตัวนี้แหละพี่น้อง เอามาเบิ่งตำเครื่องนำกันพี่น้อง เอาลงเลย ผักบัวที่เราล้างมากินนี่ผักบัวเผาล้างมาก็ หอมบัวหอมป้อม แล้วมะเผ็ดผงพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักมะเผ็ดดิบที่ใส่ก็ได้ นี่ข้าพเจ้าจะเน้นมะเผ็ดผงพี่น้อง เดี๋ยวโคกมันมุ่นแล้วก็ตักน้ำมันนั้นใส่แล้วพี่น้อง เอาขอเวลาโคกก่อนพี่น้อง นี่แหละหลังจากโคกตำมามันแหละแล้วก็ตักน้ำใส่เลยพี่น้อง สามจองพ่อพี่น้อง คนเบิ่งความเข้มข้นในน้ำมันเข้มข้นพี่น้องมันจังแซ่บ ก็ซีมเบิ่ง โอ้ยสุดยอดอยากจางหน่อยนึงพี่น้อง ตัดด้วยน้ำปลาจักหน่อย ประมาณครึ่งบ่วงพี่น้อง น้ำปลาก็แก้ข้าวได้ดีพี่น้อง คนแล้วก็ราดหน้าเลยพี่น้องเลย ผมขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาแวะมาชมพี่น้องอันใดคักก็ เก็บนำไปใช้ได้ อันนั้นบ่คักก็คอมเมนต์มาทางด้านคลิปทางลุ่มคลิปพี่น้อง ราดไปเลย สูตรนี้ก็ แต่เก่าแต่ก่อนนะพี่น้องเป็นปลาหนูเป็นปลาหน้าหนูมันยังก็เฮ็ดได้ปลาเพาะปลาหยังก็ได้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ เอาสั้นๆส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยแล้วนะข้าพเจ้าสิไป จัดเรียงน้ำ โต๊ะ ถ้าไอ้น้องมาแต่เวียกพี่น้องเอ้ย รังสรรค์ก็ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย แน่อ่าขอบคุณ
ขั้นตอนพร้อมรับประทานพี่น้อง
พร้อมข้าวเหนียว โอ้ย มันนะข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe พี่น้อง มึงน้ำมันเยิ้มเนาะ สำหรับทริปนี้ก็เอาสั้นๆส่ำนี้แหละพี่น้องป่นปลายอน กินกับผักกระเดาเนาะ กินกับผักสลัดเอาสำหรับทริปนี้ก็ครับว่าสบายดีพี่น้องพ้อกันใหม่